แจงปุณณาสาควงแม่ฟ้า แจงปมโดนแฉเนรคุณ กลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตให้ความสนใจอยู่ตอนนี้สำหรับแจงปุณณาสาภรรยานักร้องตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่น หลังที่มีบุคคลรายหนึ่งออกมาแฉบนโลกโซเชียลว่า เป็นผัวเมียเนรคุณทิ้งแม่ตัวเองไว้ที่โรงพยาบาลทำตัวไร้ศีลธรรมเน่าสุดลวงโลก และสุดทางด้านแจงก็ไม่ปล่อยให้ชาวเน็ตสงสัยนานว่าเกิดอะไรขึ้น ได้ควงคุณแม่ฟ้าไลฟ์สดชี้แจงปมดังกล่าวว่า แจงจะขอพูดแต่เรื่องจริงทั้งหมด ข้อแรกอย่างที่เขาหาว่าเราทิ้งพ่อแม่แล้วบอกว่าคนนี้ไม่ใช่แม่แท้ๆ เรื่องจริงก็คือใช่อย่างที่เขาพูด เราเองก็คิดอยู่ว่าจะพูดหรือไม่พูดดี เราเองก็ไม่ใช่ดารา แล้วก็เป็นเรื่องของครอบครัวเอง แต่วันนี้ต้องออกมาพูดเพราะมันกระทบถึงครอบครัว และกระทบถึงสามี แล้วถ้าเราปกป้องแต่คนอื่นไม่ปกป้องครอบครัวเรา มันไม่ถูกต้อง วันนี้เลยตัดสินใจพูดทุกอย่างทั้งหมด เอาง่ายๆ แจงไม่ได้อายที่ต้องมานั่งบอกว่าไม่มีพ่อไม่มีแม่ เอาจริงๆนะ มันไม่จำเป็นที่ต้องมาพูดให้ใครรู้ว่าหลังบ้านเป็นยังไงสำหรับคนนี้หลายคนบอกว่าพูดมาตั้งนานแล้วทำไมไม่เอาเรื่องสักที เอาจริงๆ ตนไม่อยากต่อความยาว ทุกเรื่องที่เขาทำคนที่ช่วยคือแจง เราก็เลยงงว่าทำไมทุกวันนี้เขานั่งด่าแจงเป็นเพราะอะไร แจงทำอะไรให้เขาหรอ แต่ทุกวันนี้มันไม่อยากหาเหตุผลอะไรแล้ว แค่คิดว่าเขาไม่รักไม่ชอบก็คือจบ บอกต่อ แจงช่วยใช้หนี้จนไม่ไหวแล้วจริงๆ เจ้าหนี้โทรมาทุกวัน พอคิดว่ายังไงแจงต้องใช้ แต่มันไม่ใช่หนี้ที่แจงก่อ เขาไม่เคยพูดข้อเสียเขาออกมา เขาแค่ต้องการให้เราเสียหาย ทำให้ครอบครัวเราเสียหาย หลังจากนี้แจงจะไม่พูดแล้ว แจงจะขอเดินหน้าใช้ชีวิตต่อ โดยที่ไม่มีญาติพี่น้องคนไหนแล้ว เท่าที่มีใคร ครอบครัวแจงก็จะดูแลทุกคนให้ดีที่สุดเหมือนเดิม ถ้าเขาอยากพูดอะไร ถ้าใครอยากจะสนับสนุนก็แล้วแต่ไม่ต้องส่งมาให้แจงดูแล้วนะคะ เพราะแจงเลือกที่จะไม่รับรู้รับฟังอะไรเกี่ยวกับคนนี้แล้วจริงๆ ก็ถือซะว่าเราได้แค่นี้